ปกติแล้วนะฮะจะเจอรถ ATV แบบเนี้ยอยู่ในตามไร่ตามสวนตามป่าตามเขา วันนี้มาอยู่ห้องแอร์กันบ้างครับ กับงานไบเทคบางนา ชื่องานว่า Farm Expo นะฮะมีรุ่นอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปชมกันครับ เริ่มจากน้องเล็กสุดเลยครับ ตัว Fox 210 Pro ให้ล้อมา 10 นิ้วนะครับปัดเงาสวยๆแบบนี้ ระบบ CVT เกียร์ออโต้นะครับ เดินหน้าเกียร์ว่างและถอยหลัง เดินไมล์ดิจิตอลแล้วนะครับ สวยงามมีชุดต่อหัวบอลสำหรับร่างเทรลเลอร์นี่ซื้อพร้อมเทรลเลอร์เรามีราคาพิเศษให้นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่เฉพาะตัวรถนะฮะ67,900 บาท คันต่อมาครับ คันนี้เลย <laughs> คันนี้นะครับเป็นตัว Hornet 225 นะครับ ตัวนี้รุ่นยอดฮิตยอดนิยมขายดีนะครับ ขายดีอันดับหนึ่งเลย ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันนะครับบล็อกเดียวกันเลย ตัวนี้ถูกอัปเกรดมายังไงบ้างนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดที่เป็นตัว Pro นะครับ มี snorkel นี่ด้านนี้ครับ snorkel วิ่งขึ้นมา ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับทำให้สามารถลุยน้ำได้แบบเต็มที่นะครับ มิดล้อเลย ชุดต่อหัวบอลนะครับ มีให้อยู่แล้วมาตรฐาน แกนเพลาเป็นแกนใหม่นะครับ แกนดำแข็งแรงกว่าเดิม กระโดดได้สบายๆนะฮะคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 75,900 บาทนะครับ รับประกัน 1 ปีเหมือนกันนะครับ คันต่อมาครับ คันนี้เป็นตัวไททัน300 ขับเคลื่อนด้วยเพลา มี winch หน้าชุดต่อหัวบอล ระบบ CVT เหมือนกันครับ ตัวนี้ที่สำคัญเลยนะครับ ไฮไลท์ของเขาเป็นเกียร์ slow ครับ ตัว L เอาไว้ลากจูงนะครับ ขึ้นเขาลงเขา เกียร์ high ใช้งานได้ปกติ ส่วนคันนี้เกียร์อยู่ตรงไหนอ๋อคิดไม่ทัน <laughs> อยู่ตรงไหนก็เจอผมเนี่ย ชุดหัวบอลสามารถถอดได้นะครับ มีสลักนี่ครับถอดได้เลยกดไวได้ขับเคลื่อนด้วยเพลาเต็ด 100%นะครับ หมุนทำงานพร้อมๆกัน มั่นใจแข็งแรงแน่นอนครับ รุ่นนี้สำหรับงานหนักเลยครับ ลากจูงต้องคันนี้เลยครับ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 149,000 บาท ลดลงมา 20,000 บาท ถ้าสั่งในงานนะครับ หรือในคลิปนี้นะครับ มีกล่องหลังมูลค่า 8,000 บาทแถมให้ด้วยนะครับ 2 วันเท่านั้นนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ มาอีกหนึ่งคันครับ ของค่าย L&P 450 ตัวนี้ 450 4x4 นะครับ สเปคล้อที่ให้มาเป็นขอบ 12 นะครับ แม็กปัดเงาเหมือนกันสวยๆมีวินหน้า มีชุดหัวบอลนะครับ ขับเคลื่อนด้วยเพลาทั้งหมด แน่นอนครับ ระบบก็ต้องเป็น CVT นะครับ CVT ก็คือสายพานข้างเครื่องนะครับ ราคา 209,000 บาทนะครับ มีหลายสีนะครับ จะไปดูค่าย AODES กันบ้างนะครับคนที่ดูผมนะครับก็จะเห็นคลิปคันนี้นะครับที่ผมขี่ประจำเลยไม่ว่าจะลุยบ่อลุยโคลนขึ้นเขาลงเขานะครับ กระโดดลงน้ำยกล้อนะครับ
ผม test มา
ตัวนี้นะครับตัวใหม่ล่าสุดอัปเกรดยังไงบ้างเนี่ยมาดูครับอัปเกรดโช้คใหม่ครับ
ให้
สามารถปรับ rebound ได้นะครับนี่ครับปรับได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับภาพคันนี้มี skid plate นะครับด้านปีกใต้ท้องนะครับ จัดเต็มนะครับจัดเต็มเลยคันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับของค่าย AODES ที่ให้หม้อน้ำยกนะครับ ให้หม้อน้ำยกพัดลมใหญ่ครับ Snorkel นะครับ snorkel จะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ snorkel ลุยน้ำได้มิดคันครับผมบอกเลยนะครับให้เหลือ snorkel ไว้ก็พอนะฮะ ถามว่า feeling ในการขับขี่หม้อน้ำอยู่ข้างบนเนี่ยมันจะร้อนไหมผมบอกเลยว่าไม่ร้อนครับ ผมขี่มาตลอดทริป หลายๆวันนะครับไม่ร้อนนะฮะไม่ร้อนแล้วก็ เป็นข้อดีด้วยนะครับ ข้อดีคือ เวลาที่ลุยเนี่ยถ้าอยู่ด้านล่างเนี่ยแน่นอนครับโคลนมันยัดเข้าไปอัดเข้าไปนะครับโอ้โหผมบอกเลยว่า ล้างเหนื่อยครับล้างเหนื่อยเลยบางทีอุดตันพออุดตันปุ๊บเนี่ยเครื่อง heat ครับแน่นอนครับมีปัญหา จึงนะครับถูกยกมาอยู่ไว้ด้านบน แล้วก็มีนี่ครับเกาะกันกระแทกนะครับปิดหมดเลยด้านหน้าก็มีตะแกรงปิดอีกชั้นหนึ่ง ราคาอยู่ที่ 429,000 บาทครับ ให้ยางมัดสำหรับลุยโคลนล้อ beadlock 14 นิ้ว winch ที่เป็นเชือกนะครับโหผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากๆนะครับ สองสีครับสีทองแดงนะครับแล้วก็สีเทาเหลืองเลมอนคันนี้นะครับสนใจทักมาได้ครับและท่านใดนะครับที่มองหารถ ATV เพื่อการเกษตรท่องเที่ยวใช้งานต่างๆนะครับสนใจทักมาสอบถามได้เอาพี่เกอร์สวัสดีครับโอ้ยว่าใคร
ว่าใครว่าใช่พี่เกอร์
เดี๋ยว
อุตส่าห์มาเงียบๆ
มาเงียบๆตั้งกล้องมาโถนี่ครับอันนี้คือลูกค้า VIP ของพี่พานุนะครับเชิญเข้ากล้องหน่อยครับอันนี้พี่พานุVIP นะครับนี่คือลูกค้าใช้และทดสอบจริงๆนะครับ ไปกับเรามาทริปแรกก็คือผาตัก
กิ้งยังพี่
เป็นไงพี่เป็นไง
กิ้งยัง
เป็น
อะไร
อาการเป็นยังไงเวลารถตะแคงลงไปคว่ำลงไปอ่ะ
อ๋อตกใจนิดหน่อย งง
งงแต่ก็ไม่เป็นอะไรนะครับรถก็มีปีกนกงอนะครับนิดหน่อยเพราะว่ารถเนี่ยตะแคงลงไปถือว่าหนักหน่วงมากๆนะครับของจริงครับคนนี้นะลูกค้าใช้เองนะครับแล้วก็ทดสอบเอง
ใช้เองคว่ำ
คว่ำเองพังเอง
เปลี่ยน
คือครบเลยนะ โอเคครับฝากก็ด้วยครับผมนะใครสนใจ ATV นะครับตั้งแต่ขับ2ขับ4เรามีให้บริการครบวงจรนะครับสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ